ครับวันนี้ก็ ว่างๆนะครับก็ มาสถานที่ ทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งนะซึ่งไม่ค่อยมีใครกล่าวถึงนั่นคือเขาพนมขวดนะครับ อยู่ในพื้นที่ของ โรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เขานี้เป็นเขาเตี้ยๆนะฮะ เขาเตี้ยๆที่ พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่เนี่ย ทรงนำพระบรมสารีริกธาตุจำนวนเจ็ดองค์ มาบรรจุไว้ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุเจ็ดองค์นั้นเอามาจากทางภาคเหนือฮะเช่นน่าน พยงพะเยาอะไรเงี้ยนะครับทางภาคเหนือ ท่านได้มา ท่านก็เอามาบรรจุไว้บนเจดีย์ นะบนเขานี่แหละเขาพนมขวดที่เขาเตี้ยๆเนี่ย นะฮะบรรจุเมื่อไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่ นับถึงปัจจุบันนี้คือร้อย หกสิบปีแล้ว นะครับที่ทรงบรรจุไว้นะครับ นะตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยสี่ นับถึงปัจจุบันนี้คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ร้อยหกสิบปีแล้ว ที่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ยบรรจุอยู่บนเจดีย์ด้านบนเขาพนมขวดนะฮะดังนั้นใครที่อยากจะมาเที่ยวก็ ในช่วงนี้ก็อยู่ในบริเวณโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรีนะครับเป็นเขาเตี้ยๆเล็กๆซึ่งพื้นที่บริเวณนี้ เอ่อเมื่อก่อนเนี่ย เอ่อมันเป็นที่หลวงของรัชกาลที่สี่ทั้งนั้นเลยตั้งแต่ ลานหน้าเขาวังจนถึงดอนคานเนี่ย เป็นที่ที่ธงซื้อจากชาวบ้านเป็นผืนเดียวกันเลยหลายร้อยไร่นะครับ แต่ปัจจุบันก็หน่วยราชการ ก็มาขอใช้บ้างอะไรบ้างจนในที่สุดก็กลายเป็นมีถนนตัดผ่าน นะครับซอยพื้นที่ไปเมื่อก่อนเป็นผืนเดียวกัน นะฮะถือว่าเป็นทุ่ง พระเมรุนะทุ่งพระเมรุของเพชรบุรีก็ว่าได้นะครับเหมือนเหมือนสนามหลวงที่กรุงเทพ เพชรบุรีของเราก็มีสนามหลวงเหมือนกันครับ แต่ว่าปัจจุบันนั้น ก็ ด้วยความเจริญของพื้นที่ก็ แบ่งซอยไป ทางเทศบาลใช้มั่งโรงพยาบาลใช้มั่ง นะครับนะอบจใช้บ้างในที่สุดก็ความเป็นสนามหลวงของเพชรบุรีก็ หายไป นะฮะ ก็ยังคงเหลืออยู่คือพระนครคีรี นะครับเขาหลวงแล้วก็เขาพนมขวดนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะตามบันได นะครับตามบันไดนะครับบันไดอยู่ซีกนี้นะครับเชิญครับ นะครับอันนี้เป็นบันไดเหล็กนะครับ แข็งแรงนะ ก็ขั้นก็พอดีพอดี นะเดินแล้วก็ไม่เหนื่อยมาก นะ เป็นเขาเตี้ยๆนะครับนะ เล็กๆนะไม่สูงนะประมาณ ความสูงก็น่าจะประมาณสักยี่สิบสามสิบเมตรอ่ะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็ มีโจรเนี่ยนึกก็มีสมบัติ ก็มาลักลอบขุดอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีนะครับ มีแค่ เจดีย์ที่บรรจุ พระบรมสารีริกธาตุนะครับของรัชกาลที่สี่ที่ ที่ท่านนำนำมา นำมาบรรจุไว้นะครับ นะทางเดินก็ลาดลาด คนที่ไม่เคยเดินขึ้นเขาก็ อาจจะมองดูเหนื่อยซะหน่อยนะ นะครับ นี่ก็ทางก็ไม่ไม่ชัน นะ นี่เดี๋ยวขึ้นไปก็จะถึงแล้ว นะและนี่คือเส้นทางที่เราขึ้นมานะครับเดี๋ยวให้กล้องแพนไปดู นะครับ เตี้ยๆนะครับ พร้อมแล้วก็นะไปกันต่อ ไปถึง เจดีย์ที่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับ นะฮะเป็นเขาที่เตี้ย นะด้านบนนะจะเห็นนะ อ่าเดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับ ครับตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงบนยอด นะครับที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนะครับเป็นเจดีย์ ที่รัชกาลที่สี่ท่านบรรจุ พระบรมสารีริกธาตุเจ็ดพระองค์อยู่ในเจดีย์หลังนี้นะครับ นะเดี๋ยวให้กล้องแพนไปนะฮะ นะครับ แล้วก็บริเวณด้านหน้าผมเนี่ยจะเห็น เขาวังชัดเจนเลยนะครับด้านหน้าผมนะฮะ เดี๋ยวให้กล้องแพนไปนะฮะ เห็นเขาวังชัดเจน นะครับ มองไปนี่เห็นพระนครคีรี นะครับโล่งโปร่งเลยนะครับนะ บรรยากาศก็สบายๆนะบรรยากาศสบายนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนี้ ด้านนี้จะเป็นส่วนของ โรงพยาบาลพระจอมเกล้า จังหวัดเพชรบุรี นะ ก็เรียกว่าเห็นวิวโดยรอบชัดเจน นะครับ เห็นเขาวังได้ทั้งลูกเลยนะ นะครับเขาวังนี่ก็เดี๋ยวโอกาสหน้า ผมจะขึ้น ไปเที่ยวชม สักครั้งหนึ่งนะครับไม่ได้ขึ้นมาหลายปีแล้วสำหรับเขาวังนะครับ เดี๋ยวไว้ให้โอกาสเหมาะๆแล้วจะ รีวิวนะอาจจะมีสองตอนสามตอนเพราะว่า ข้างบนนั้นมีสถานที่ถ่ายทำเยอะนะครับคราวนี้เราก็ไม่ทราบว่า เขาให้ถ่ายทำหรือเปล่านะครับ ก็เราก็จะขึ้นไปนะครับ นะฮะอันนี้คือเจดีย์นะครับ นะบูรณะใหม่นะฮะ มีพระบรมสารีริกธาตุ เจ็ดองค์ด้วยกันอยู่ในนี้ นะวิวทิวทัศน์สวยมาก นะครับ มองเห็นภูเขา นะสวยงาม เห็นเขาบันไดอิฐนะฮะ นะอันนี้คือ เขาวัง เขาวัง นะฮะทางนี้นะครับ อันนี้เขาวัง เขาบันไดอิฐ นะครับ แล้วก็เขากิว นะลอยรอบเลยนะฮะ แล้วก็เขาหลวงอยู่ทางนี้ นะครับเขาหลวงนะฮะ อ่านี่คือเขาหลวง นะครับนะ เห็นเขาเลยรอบเลยนะครับวิวทิวทัศน์ ยังคงเป็นธรรมชาติอยู่นะฮะสำหรับเขาพนมขวดนะฮะ อยู่ในพื้นที่นะครับ ของโรงพยาบาลพระจอมเกล้าจังหวัดเพชรบุรี ซึ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สี่ ได้ทรงนำพระบรมสารีริกธาตุจำนวนเจ็ดองค์ มาบรรจุ ในเจดีย์ ซึ่งพระบรมสารีริกธาตุนั้นก็มาได้มาจากภาคเหนือ มาบรรจุไว้เมื่อปี สองพันสี่ร้อยสี่ นับถึงปัจจุบันนี้ก็คือมาบรรจุอยู่ที่นี่แล้วหนึ่งร้อยหกสิบปี เจดีย์นี้เป็นเจดีย์สร้างใหม่นะฮะของเก่านี่คือ ชำรุด ทรุดโทรมผุพังไป นะฮะทาง พี่น้องชาวจังหวัดบุรีก็ร่วมสมทบทุนกัน สร้างเป็นเจดีย์ ขึ้นมาใหม่นะฮะในที่เดิม นะภายในก็จะมีแค่พระบรมสารีริกธาตุนะครับ ไม่มีของมีค่าอื่นใดทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นบรรดามิจฉาชีพต่างๆก็ ที่ดูคลิปอยู่ก็จะไม่ต้องคิดว่าคงจะมีของมีค่าอะไรไม่มีนะครับไม่มี มีแค่พระบรมสารีริกธาตุเท่านั้น ที่รัชกาลที่สี่ท่านทรงบรรจุไว้ นะครับอันนี้คือเรื่องราวของเขาเล็กๆใน จังหวัดเพชรบุรี ที่รู้สึกว่าจะมีการกล่าวขวัญถึงกันน้อยที่สุด นั่นคือเขาพนมขวด วันนี้ป๊ะป๋าพาลุยศูนย์สาม ได้นำสิ่งที่มันเป็น ของที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นะฮะ นำออกสู่สายตาของบรรดาแฟนคลับ ที่ติดตามนะครับ ในช่องป๊ะป๋าพาลุยศูนย์สามใน YouTube นะฮะนี่ให้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะหากมีสถานที่ดีๆ ผมก็จะไปค้นคว้า แล้วมานำเสนอ สู่สายตาของบรรดาแฟนคลับทุกคนนะครับ นะฮะอย่าลืมนะครับไปกดในช่องป๊ะป๋าพาลุยศูนย์สาม ใน YouTube นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และเราจะได้เจอกันทุกคลิป ที่ผมนำลงนะครับคลิปนี้คงจะเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ